สวัสดีค่ะ พบกับช่องมัดม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตข่าวสาร น้องลีโอไม่สบาย admit เข้าโรงพยาบาลก็ได้รับกำลังใจจากแม่ๆและทางค่าย วันนี้ทางค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนำโดยผู้บริหารแม่เดือน ได้นำทีมมาเยี่ยมลีโออธิปและได้รับข่าวดีว่า วันนี้น้องได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมอบให้น้องลีโอนะคะ และลีโอฝากบอกแม่ๆว่า ตอนนี้ผมไม่มีไข้แล้วก็ไม่มีใครด้วยครับ ทั้งสองแม่ไม่อนุญาต แล้วก็ใส่อีโมจิหัวเราะมาหนึ่งนะคะ เล่นมุกได้ขนาดนี้หายสนิทชัวร์แล้วค่ะ แม่แม่แฟนๆ แฮชแท็กลีโออธิป แฮชแท็กยุ้งข้าวเรคคอร์ด ขนาดไม่สบายมีมุกด้วยนะคะ น่ารัก แม่เพนก็ได้โพสต์ขอบคุณทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดและทีมงาน ขอบคุณแม่เดือนและน้องๆทีมงานยุ้งข้าวเรคคอร์ดที่มาเยี่ยมลูกชายนะคะ ช่วงนี้มาฟังบางช่วงบางตอนน้องลีโอทำคลิปโพสต์ขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ
ครับวันนี้มาอัปเดตอาการป่วยนะครับ ผมก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับผมก็ไข้ลดลงแล้ว แล้วก็ยังมีเหลือแค่คันคอไอนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งกันเข้ามา
นะครับผมโอ้ยได้รับกำลังใจเยอะแยะมากมายจนแบบตอนนี้หายหายไวมากตอนนี้เริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วแต่ยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับขอบคุณสำหรับค่ารักษาพยาบาลด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆที่ช่วยค่ารักษาพยาบาลนะครับแล้วก็ เงินฝากเยี่ยมนะครับผมเงินโอนฝากเยี่ยมเข้ามานะเพราะว่าเพราะว่ามีแม่ๆพ่อหลายคนนะจะมาเยี่ยมผมที่โรงพยาบาลแต่ว่าก็คือผมแบบอยากจะพักผ่อนอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบ ก็เลยไม่ได้มาเยี่ยมนี้ก็เลยแบบมีการโอนฝากเยี่ยมมาแทนต้องขอขอบคุณในเรื่องส่วนนี้มากๆนะครับผมก็รวมๆแล้วก็หายดีนะครับผมจะได้ออกไปไปพักฟื้นที่บ้านแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม
ได้ยินแบบนี้โล่งใจเลยนะคะแม่ๆ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายหายป่วยไวๆนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแม่เพนแม่น้องลีโอ เพจทางยุ้งข้าวเรคคอร์ด ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ